เบิ่งพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่เพราะว่ามาล่าสุดเนี่ยมันยังบ่อ๋อทุ
ใจบ่ออกใช่มันตาโลกโลโลเป็นตาย่านอะไรถึงกลางคืนนะนอนมาหลับเลยแล้ว
อื ม
นอนมาได้มันขี้บุก็ย่อยตลอด
โดยโดย กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะอ่ะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็บ่เสียงพี่น้องเนาะอยู่บ้านสกีพีนเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเนาะกลับเข้ามาพี่น้องเนาะก่อนจะเดินทางอ่ากลับบ้านพี่น้องเอ้ยเข้ามาหาทางน้องน้อยก่อนเนาะที่ล่าสุดนี่ก็มาอัปเดตเป็นเป็นครั้งแรกก็ที่ว่าเป็นตุ่มเป็นหนองนั่นแหละพี่น้องเอ้ยอ่าพอดีบ่เสียงก็อ่าซื้อพวกเป็นแป้งพี่น้องเนาะแป้งมาให้ทางลูกเราทาก่อนแล้วก็เป็นครีมอาบน้ำอาบในนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่มเติมมากกะพอดีมีทั้งอ่าผู้ใหญ่ใจบุญพี่น้องเนาะให้บ่เสียงมาเอ่อสอบถามอ่ารายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับอ่าทางน้องเพิ่นนี่แหละพี่น้องเนาะแต่ว่าอ่าทางแม่เพิ่นว่าอยากให้บ่เสียงนี่พาไปตรวจอยู่โรงหมอแต่ว่ารอบนี้พี่น้องเนาะบ่เสียงขึ้นมาอ่าบ่ได้เอารถส่วนตัวขึ้นมาพี่น้องเอ้ยขึ้นมากับทางทีมงานอ่ามากับเบาดีเนาะเลยน่าจะเป็นรอบหน้าพี่น้องเอ้ยอ่าก่อนจะกลับบ้านเนาะมาอัปเดตไทม์ไทยเบิ่งนำกันอีกรอบหนึงเนาะอ่าสำหรับทางน้องน้อยลืมพี่น้อยจำชื่อเพิ่นบ่ได้พี่น้องเนาะโอ้พี่น้อยเนาะเปิดกล้องมากะอ่าแก่มันพี่น้องเอ้ยป๊าต่ำต่ำอยู่นี่อืมทางเมตู้นี่มาแต่ไสเด้นี่ก็เนาะโอ้มาแต่ไสเมตู้มาแต่เอาพื้นโอ้ยน้องเอ้ยเนาะมาแต่เอาพื้นมาซั่นอืมพื้นหนึ่งเข่าบ่อ๋อเนาะพี่น้องเอ้ยอืม <laughs> มาแต่หาพื้นเนาะ
โดย
ปลาใช้พื้นเจ้า
เอาไว้อยู่เฮือนนั่น
มีหยังใส่อยู่ในนี่นะ
อันนี้ไปซักเครื่อง
ซักเครื่อง
โดย
โอ้ซักเองเนาะลูกเต้าบ่บ่ได้ซักบ่
บ่
อืมซักเองเลย
โดย
โดยโดยอ่าเนาะไปพี่น้องเอ้ย
ขอความช่วยเหลือแน่น้องเอ้ยเฮาเฮือนก็หมดไผใหม่อยู่กองตารางนี่นอนก็นอนอยู่ตารางนี่
อ๋ออันดังที่เฮาจะมามาถ่ายตอนนั้นบ่
เออ
อ๋อโดยโดยอ่ะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งเด้อประตูเด้อเดี๋ยวเฮามาหาทางน้อยเพิ่นอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอันประตูที่ว่าใหม่กับที่กับอยู่กับลูกไผ่เห็นบ่ตอนนั้นพ่อ
ตาย เออ
อืมแม่นได้พี่น้องมาถ่ายรอบนั้นรอบเดียวก็บ่ได้มาหาเลยเนาะ
ยังนอนอยู่กลางตารางนั่นแหละ
โอ้โอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งเด้อประตูเด้อ โดยโดยโดย
เรือแน่
โดย
ว่าอยู่หันน่ะทุกอลีมุงหยา
<laughs> มุงหญ้า
เออเพื่อนอยู่ก็บ่มี
อ้า วพี่น้องเอ้ย
คนทางในทางนั้นช่อยนึกว่าล่ะเอออีต้นนึกว่า
โดย อ๋อโดยโดยโดย
คอยละหาตลอด เอาไอ้ใหญ่ใหญ่ซ้ำนี่
อื
เรือนี่อยากมาชำ
ม
บ่เบิ่งเพิ่นเอื้อแน่พุ่น
นี้
อยู่ในพุ่นบ่
นี่เบื้องภาคโรงเรียนนี่
อ๋ออยู่น้ำกัดจะคนเลย
ลูกอะสองคนผัวก็คาเปะแล้วเฮ็ดเวียกบ่ได้เอื้อไปขายแต่หน่อไม้บ่มีข้าวเก็บ
อ๋อโดยโอเคเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งเด้อเฮาไปหามาหาน้องนี่ก็เด้อแป๊บนึงเด้อ
ซอยนี่ได้น้องเอ้ยนี่เฮือนทางล่างนี่แหละ
โดยโดยเอาเดี๋ยวเฮาขึ้นไปอัปเดตถามไทยเบิ่งเด้อ
ว่าเฮือนแม่เสมยนี่ถามอยู่นี่
โดยโดยโดยอ่ะเดี๋ยวเฮามาหาทางน้องเพิ่นก่อนแป๊บนึง
โดย
โดยโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะพันสกีพินพี่น้องเอ้ย อ้าวเฮ็ดนี่ได้สบายนี่พี่น้อง <laughs> เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยว้าโธ่เนาะ อ่ะกลับมาอีกรอบนึงเนาะ อ๋อสบายดีเด้อเนาะ
โดย
เออตื่นนอนนะมารอบนี้เนาะ
นอน
เออ โดยโดยโดยเออโดยอ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ใช้มีตู้อยู่เทิงบนบ่ นะเดี๋ยวมาเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ ป้าโธ่เนาะโอ้มีตู้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังมีตู้ สบายดี
สบายดี
โดยโดยกินข้าวได้หยังกินล่ะ
กินหน่อไม้
กินหน่อไม้โอ้เนาะกินแต่หน่อไม้อันนี้เนาะ
บ่มีอาหาร
โคตรเละนี่เนาะ อ๋อ
ทุกข์ยากเว้ยใครไปบ่ได้
โดย
นี่ก็ มุงกับเฮือนก็มุงกับมุง
อื มเนาะ <laughs> โดยโดยอ่ะเดี๋ยวเฮามาเด้อ โดยโดยอ่ะกินข้าวรถไหมตู้ โอ้เนาะ อ่ะพี่น้อยมาเบิ่งทางน้องน้อยก่อนบัดนี้ เป็นนี่ไดหากระตื่นนอนบ่
หากระตื่นนอน
เออ
<laughs>
จะ
สบายดีไหมสบายดี
<laughs> โดย อ่าเนาะอ่ะยับขึ้นนั่งอันเดอร์เทิงได้ก็ได้เจ้า อันนี้ตูบเจ้าเองบ่นี่ฮะ
โดย
โอ้คักแท้นี่เนาะ
ตึกตอนเราอยู่
อืม อ๋อตูบ ตอนอยู่ไผ
โดย
โอ
ตอนเราอยู่ไทย
้ โดยโดยโดย อ่ะโอเคพี่น้องอันเจ้านั่งลงพับเพียบเลยก็ได้นั่ง อืม โดยโดยอ่ะเดี๋ยวหนีบไมค์ก่อน <laughs> เนาะอืมอ่าโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้เป็นตูบไผ่เนาะอยู่พื้นอยู่ไผ่หมอกำเนาะเนาะกันใช่ว่ากัน
โดย
อยู่พี่เพิ่นก็กินต้มมันน้ำคือกันบ่
กิน
อ๋อแบบเดียวกับคืออยู่ลาวเนาะ
โดย
อื
กินต้มหากไม้
มต้มหางไหม้หางหยังคือกัน
โดย
จังมื้อล่ะ
อยู่สามมืออยู่
สามมื้อ
โดยคาเวียกคันอยู่หลายสิบ่มีคนเฮ็ดเวียก
โอ้
คันอยู่ดน
โอ้ยสามมื้อหนึ่งอันนี้เนาะเต็มที่นี่เก้าหรือว่าสิบห้ามื้อพุ่นแหล้วเนาะ
โดยแต่อยู่สาม
อืมคือว่าแน่บ่มีคนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
โดย
อืม โดยโดยอ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเป็นนี่ได้ตุ่มยังเจ็บยังปวดอยู่บ่ลูกเจ้า
ยังคือเก่าอยู่นะ
ป๊าโตพี่น้องเอ้ยใช้เบิ่งฮะ
คันถึกน้ำมันแดดหมด มันแดง
มันถึกน้ำละแรง
โดย
เอ้าคือถึกน้ำคือแดง
บ่รู้คือกัน
เอ้าพี่น้องเอ้ย อื
มึง
มเนาะ อืมอ๋อเนาะ ใช้ขอเบิ่งข้างหลังแหน่ เบิ่งพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่เพราะว่ามาล่าสุดเนี่ยมันยังบ่อ๋อโธ่ บ่ได้
คันคันกลางคืน
บ่ได้แม่นอันอันนี้บ่ตุ่มอีสุกอีใสบ่
บ่จักนะบ่รู้คือกันมีแต่เราไปกวดนะเทื่อหนึ่งเราไปกวดนะแบบไปให้แพทย์เบิ่งแล้วก็ว่าบ่ได้เป็นหยังเป็นเพราะแดดซื่อๆ
ที่ว่าไปกวดนี่ไปอยู่อันน่ะสุขศาลา
สุขศาลาซื่อๆบ่ได้ฮอดเซโปน
บ่ได้บ่ได้เคยไปตรวจอยู่โรงหมอเซโปนจักเทื่อเนาะ
โดย
โอ้โหเนาะดิ้นแล้วๆอยู่พี่น้องเอ้ยอ้อ ตอนนี้นี่ลิ้นตอนนี้เนาะ
โดย
แต่ว่ายามเจ็บปวดแท้ๆนี่บ่ตอนคืนบ่เพิ่นเป็นน่ะ
กลางคืนไอ ไอเอาแท้เอาว่าคันไอนำคันก็โตนำศพดำกันนะ
โอ้ ซบได้ลำเลยคันไอคันนี่เนาะ
โดย
โอ้ยพี่น้อง
คือแมงบงคือบงกืนแหละคันได้คันแล้ว
หยิกๆๆเลยเนาะ
โดย
เจ็บปวดบ่แม่นง่ายเด้อันนี้เนาะ
โดย
อืม
หัวมันคล้ายๆแน่เดี๋ยวนี้คันซั้นหัวมันก็เต็มคือกันมันเป็นหมด
โดย อ้าวเนาะ ฟ้าตุ่มเนาะผลึกดีเนาะนี่เนาะคันข้างเอิกนี่ก็มีคือกันบ่ล่ะ
เป็นหมดนี่ก็เป็นว่าเห็นมันดำอันนี้
อันที่ว่าดำๆนี่คือหายแล้วนี่เนาะ
โดยมันกินหมดเลยเล็บนะ
อ๋อ
ก็ปรุยบ่
โดย โอ้ แบบว่าขึ้นแล้วก็ยุบขึ้นแล้วก็ยุบบ่น้องนี่น่ะ
โดย มันจะขึ้นแล้วขึ้นเองมันยุบแล้วยุบเอง
แต่ว่าถ้ายุบแบบถาวรนี่นี่ยังบ่ทันเซาจักเทื่อเนาะบ่เคยมี
โดย แบบมันยังคันมันเช้าแล้วมันเป็นดำๆแบบนี้นะมันดำ
อืมพี่น้องเอ้ย
ดำเลยดำมันเช้าแบบนี้
เป็นแบบจุดเป็นจุดเนาะ
โดย
งั้นน้ำเหลืองหั้นแหละเบิ่ง
ตัวนี้น้ำเหลืองมันเป็นเลยนะเป็นน้ำเหลืองคือบีบออกเบิ่ง
แม่นบ่
มันเปิดน้ำมันแล้ว <laughs> มันเหี่ยวแล้วออกน้อยๆนี่
อ๋อ
<laughs> มัน
โดยๆและอัน
อายนำ
อาบน้ำอาบในได้ใส่ให้ลูกได้ซะสุยังนี่น่ะ
เราบ่ได้ใส่หยังเรามีแต่ต้มน้ำส้ม ต้มน้ำส้มใส่
ต้มน้ำส้ม
เลยต้ม
ต้มแต่หึงนะบ่
ต้มแต่หากเราเกิดอะไรเราบ่ได้ปะเลยเดี๋ยวนี้เราปะแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อ
เราเมื่อย
เพราะ
บ่รู้สิต้มจั่งใด
ปัจจุบันตอนนี้ก็ยังต้มอยู่บ่
ยากบ่แล้ว
ยาแล้วเนาะ
โดย
และอาบอาบน้ำให้ลูกนี่มีหยังชุแหน่
หาก หากกับ บ่ได้ใช้
บ่ได้ชุหยัง
โดย
โอ้
อาบ
อาบน้ำละล่า
อาบน้ำเปล่าโดย
น้ำเปล่าละล่า
โดย
อื
<laughs> ดื้อ
มโดย อ๋อเนาะ อันนี้เพิ่นตั้งดิ้นแบบนี้บ่อันนี้นะ
มึง โดย
<laughs>
คันๆเฮ็ดแบบนี้แบบนี้มันคันมันไห้
อันนี้คันบ่นี่นะ
<laughs> มันคันตีนคันมือมัน
อ
มันเทื่อมันดึงหูมันคันนะแดงหมด
ืม โดยอาบน้ำมาแล้วบ่นี่
ยังเราเป็นไข้ยังบ่ได้สบาย
เอามีแต่เช็ดบ่เอาเป็นเป็นไข้อีก
โดยเราเช็ดเอา เป็นไข้เป็นไอนำ
อ้าว
<laughs> ขี้มูกก็ออก <laughs> ขี้มูกย้อยตลอด
เนาะพี่น้องเอ้ย
โดนแล้วได้อาทิตย์ปลายแล้ว เป็น
อ๋อ สุขศาลานี่ไกลอยู่บ่อยู่ในบ้านนี่บ่
อยู่บ้านดง
บ้านดง
โดยใกล้กับตลาด
อ๋อบ้านดงน้อยพุ่นบ่
บ่บ้านดงบ้านดงใหญ่แคมทางหั้นนะ เราไปกวดแล้วเมื่อวานซืนนี่
อืม
เอื้อยเฮาคือเฮาเว้ามื้อนั้นเอื้อยเอื้อยอยู่จักอยู่ไสแล้วให้โอนให้เราสองแสนแล้วเราไปกวดกวด
อืม
ตอนเป็นไข้น่ะเขาว่าบ่ได้เป็นหยัง
และเจ้าไปตรวจอยู่หั่นน่ะเพิ่นเอาบ่ได้เอาหยังมาให้เลยบ่
บ่
เป็นยาเป็นหยังก็บ่ได้มีให้มาทา
มีแต่ยาดียาดีไอ
ยาดีไออย่างเดียว
โดย
อ๋อ โดยโดยอืม
เบิ่นเป็นหมดมือ
อืมเนาะโอ้พี่น้องเอ้ย
ทั่วก็ต้นก็โตแล้วบ่เหลือหยังแล้ว
อันดำๆนี่ก็แม่นเด้นี่เนาะ
แม่นวันนี้มันเศร้าแล้วตัวเนี้ย
อ๋อ
เศร้ามันเทื่อก็คัน มันเป็นทั่วก็ตอนนี้มัน คันหมดอันนี้
คล้ายๆแบบ มันมันสิเซาแล้วก็ตุ่มอื่นก็ขึ้นมาเนาะ
โดย
หน้าเราจนแด่เนาะศพจนดำพี่น้อง
คันอายสุด ศพดำเลยศพ
บ่ โอ้ยเนาะล่ะ
<laughs> คันได้ไอแล้วหายใจบ่ออกใช่มันตาโลกโลโลมันตาย้านอะไรขึ้นกลางคืนนะ
อื
นอนบ่หลับเลยแล้ว
ม
นอนบ่ได้มันขี้บุก็ย่อยตลอด
โดยโดย อาเนาะคันว่านั่นไปตรวจอยู่โรงหมอใหญ่เบิ่งว่าเกี่ยวกับอิหยัง
ทำอิฐมัน
อันนี้คือบ่ได้เป็นมาแต่แรกเกิดแม่นบ่
บ่หาก็เดือนปลายก่อนจึงเป็น
คือว่า มาอ่าเพิ่นออกมาได้เดือนหนึ่งแล้วก็จั่งแล้วต่อมาก็จั่งเป็น
โดยเป็นแล้วมันเป็นคือคือถูกไฟไหม้เป็นโพงๆเป็นน้ำสีเหลืองแล้วก็บีบออกแล้วมันเป็นอีก
อืมน้ำเหลือง
มันเป็นแล้วก็มัน เป็นเช้าเช้าแล้วก็มันเป็นอีกคันถูกน้ำ
อ๋อ โดยโดยโดย
<laughs> ขี้ดื้อ
ชื่อหยังอันนี้ฮะ
ชื่อไอ้นัท
ไอ้นัท ว้าว
<laughs> ไอ้นัทคนขี้ดื้อ
ไอ้นัทขี้ดื้อบ่ ดื้อแน่เนาะล่ะนี่คันแน่นี่ ส่งหยังคือยานแท้นี่
<laughs> ชงเวียด
ส่งเวียด
ชงเวียดโดยชงเวียดเอาให้
<laughs> ยานยุ่มอันนั้นบ่แหละเนาะ
<laughs> ไม่ได้ซื้อ
เอ อ
ใส่เครื่องเวียดหมด หมู่เอาให้หมู่ไปขออยู่เวียดแล้วหมู่เอาให้หมู่เฮาบ่ได้ไปใส่เลย
เอ้ย
ขึ้นหมู่ไปให้
ป้ามันยังขึ้นไหมบ่ตัวนี้นะ
ขึ้นนั่นแหละมันเหี่ยวเด้ <laughs> มันขึ้นเลย
โอ้คันถึกน้ำน่ะแรง
โดยถึกน้ำก็โตหน่อยเดียวบ่ได้หรอกนี่เห็นว่ามันแดงเลย
เอาเวลาอาบน้ำมันสิสิบ่แรงบ่ทีบได้บ่เนาะ
แรงหมดเลยเธอเนี่ย
อ๋อ
ทั่วต้นโตแล้วมีแต่ หน้าแหละบ่ได้เป็นหยัง
หน้านี่บ่ค่อยได้ขึ้นเนาะ
โดย
อ้าวเนาะพี่น้อย โดยโดยโดย
บ่ได้อาบน้ำซ้ำเป็นไข้
อาๆ น่าจะเกี่ยวกับน้ำเหลืองนี่แหละเบิ่งนี่
โดย
เออ น้ำเหลืองน่ะเวลา เวลามันเป็นตุ่มแล้วมันก็ขึ้นมาแล้วมันก็มันสิเซามันก็มันก็ พอมันสิเซาแล้วก็ตุ่มใหม่ก็ขึ้นมาซี้นะ
โดยนั่น
อืม
เป็นน้ำสีเหลืองคือ จะคือมันยังน้ำสีเหลืองคันบีบออกมันเป็นอีก
โดยนอกจากอันน่ะเป็นตุ่มนี้แล้วเพิ่นมีโรคประจำตัวหยังอีกแหน่ทางลูกเจ้า
<laughs> บ่ได้เป็นหยังมีแต่เป็นพยาธิอันนี้
มีแต่เป็นตุ่มนี่บ่
โดยคือผัวเราแล้วเลือดดังออกตลอดแล้วเป็นปีแล้ว
อ๋อแต่ผัวเจ้าน่ะ
ผัวเรานะ
เลือดหลั่งออกตลอด
โดยคัน เวลาเรากวนมันน่ะแดดแดดแห้งเด้อเลือดดังออกเทื่อมือสองสามเทื่อเป็นเป็นจอกจอกเพิ่นได้ออกแล้วคือเลือดไก่เลือดหมูนี่แหละ
อ๋อ โอ้ อ๋ออันนั้นเพิ่นฮ้องว่าหยังนะ เพิ่นมีอยู่มีอันบอกอยู่ว่าเกี่ยวกับเลือดหลั่งออกนี่
เออ
เกี่ยวกับจักโรคว่าซังแหละบ่เสียงก็จำบ่ได้เดะ
โดนแล้วได้แล้วเด้อ ประมาณปีปลายแล้ว
อืมตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่บ่
แล้วเป็นนะ เป็นคันได้ออกแดด
อ๋อ
ยามกวนมันเป็นสามเป็นสี่เดี๋ยวมันแดดแห้งแล้วก็ออก
โดยโดย อืม กินข้าวนำอยู่บ่ลูกเจ้านี่
<laughs> บ่บ่ได้กิน
อืมไม่ได้กินแต่นมแม่
<laughs> โดย
เอ่อห้าเดือนแล้วเนาะ
โดยห้าเดือนปลาย
โอ้
ฮอดวันที่สิบเก้าก็เข้าหกเดือน
โดย สิบเก้านี่ก็หกเดือนแล้วเนาะ
โดย
อืมๆๆ อื
<laughs>
มเนาะ อืมเฮ็ดแนวใดอันนี้พี่น้องเอ้ย
ขี้ดื้อ
มีแต่ว่าไปตรวจเบิ่ง อาเนาะ
โดย
อืม นะเนาะพอดีบ่เสียงก็จักสิซื้อหยังมาให้พี่น้องเอ้ยมีเคยมีอ่าเอาแป้งมาทาให้ลูกอยู่บ่
ท่า
แป้งหยังส่วนหลาย
แปรง <laughs> แปรงมันหยังก็
จอห์นสันบ่
บ่ได้แม่นเบเออบีบีไม้นี่คือกัน
นะพี่น้องเอ้ย ตัวนี้บ่
บีบีโดยบีบีไม้นี่แหละแม่นบ่ <laughs>
เคยเคยทาให้เพิ่นอยู่เนาะแต่ว่าบ่เซาซะบ่
โดยเขาทาตลอดเดี๋ยวนี้ก็ยังทาอยู่
อืม ตอนนี้ก็ยังทาอยู่
โดย
โอ้คันว่าทาตลอดสิบ่เซานี่อาจจะเกี่ยวกับร่างกายเนาะทางในพุ่นแหละ
โดย
ต้องเป็นเลือดนั่นแหละพี่น้อง
ตอนหาก็เดินไปมือตีนช้ำนี่โพงน้ำย้อยตลอดน้ำเหลืองนั่น
อ๋อตอนแรกๆอะมีแต่ออกมาน้ำตีนเลย
มิด โดยแล้วก็เฮาแช่น้ำส้มน้ำน้ำขมหยังเฮาต้มแล้วก็แช่ไว้บ่รู้สิหาหยัง
โดยโดย
ผู้ใหญ่เพิ่นบอกว่านั่นอันนี้เราก็เอามาต้มแล้วก็อาบมาเห็นสิดี
อืมแต่ว่าหากบ่เซาเนาะ
โดย
มีทางเดียวแหล้วแม่นเพียงแต่ว่าไปตรวจเบิ่งโรงหมอใหญ่พุ่นแหละถ้าว่าเป็นไปได้ก็เนาะคือบ่พาลูกไปนั่นล่ะไปตรวจโรงหมอใหญ่
โดย บ่ได้ไปต้องใช้เงินนั่นแหละไปไปกลับอีกน้ำมันเดี๋ยวนี้แพง
จาก
เธอก็
พี่ไปโรงหมอพุ่นนี่เท่าไหร่นี่ฮะ
คันรถจักรรถบ่เปลืองน้ำมันไปกลับเจ็ดสิบรถเรายืมเคยรถยืมยืมรถ
อ๋ออันนำเจ้าครอบครัวเจ้าบ่ได้มีรถบ่
ลุงเรา บ่
อ๋อคือไปคือไปหาหมอหาหยังก็มีแต่ยืมรถเขาเจ้าแบบซี้
โดยยืมแล้วก็ใส่น้ำมัน
เนาะ ใช้น้ำมัน
โดย
อ๋อถ้าสองแถวจั่งซี้เดะซะล่ะมีบ่
ช่างแถวเพื่อสิท่าได้เพื่อสิกลับได้
อ๋อเต็มที่นี่อันเต็มที่นี่อันเพิ่นเอาเท่าไหร่จากโรงหมอมาบ้านเรือนเจ้า
ต้องใช้เวลาอีก ประมาณสามสิบสี่สิบเนี่ยบางคนบางคนก็ห้าสิบเขาเก็บเอาแต่เราบ่เคยไป
อ๋อเอออมหยังอันนั้นน่ะ
โอ๊ย
อมเงินบ่น่ะโอ๊ยเอาออกเอาออก <chuckles> อืมๆโดยอ่ะบ่เป็นหยังอันน่ะลองทาไปเรื่อยๆเนาะ
บ่จักจับเงินนี่ไว้ โดย
อันนี้เด้อแป้ง
ขอบใจ
แป้งแล้วก็จักอยู่ไสพี่น้องเอ้ยอันนี้แบบทาเด้อนี่แบบจุ่มนี่แหละพี่น้องเอ้ยชื่อโทนี่ฟาร์มมันเป็นหลอด
โดย
ถ้าลองทาเบิ่งคันว่าเพิ่นเพิ่นถูกก็ลองทาไปเรื่อยๆเนาะมันลองทาตุ่มถ้าว่ามันยังบ่โอเคก็อ่าหยุดใช้ก่อนเด้ออืมอันนี้แหละมันมีข้อมูลอยู่ดอกมีเจ้าอ่านหนังสือได้อยู่ดอกเนาะ
โดย โดยได้
อ่าภาษาไทยเนาะอ่านได้อยู่ดอกเนาะ
ได้ได้หน่อยหนึ่ง <laughs> บ่ได้หลาย
โอเคพี่น้อง <chuckles> อ่านี่แหละหลอดน้อยๆอยู่นี่ถ้าบ่ต้องใช้ลายไทยหม้องเพิ่นคันน่ะใส่จิ๊ดๆนิดนึง
ขอบใจ โดย
ตัวนี้อยู่บ้านอยู่บ้านส่วนหลายบ่เชียงก็ใช้อันนี้แหละอืมนั่นแหละเอาไว้ทาก่อนลองใส่เบิ่งอ่ะครีมอาบน้ำ
โดยขอบ
พี่น้องเอ้ย
ใจหลาย
อ่าส่วนหลายอาบแต่น้ำเปล่าเนาะ
ๆโดยจะอาบน้ำเปล่า
โอ้ยเนาะพี่น้องอ่านี่แหละอาบน้ำช่วยเพิ่นจะได้ล้างอ่าสิ่งอ่าแบบสกปรกออก
อาบน้ำ
อืมเนาะ
อืม
<laughs>
ได้แค่วแล้ว <laughs> เลย
ออกแควแล้วบ่ ป้าออกไวแท้เนาะ
<laughs> สองกำ
อืม
มันขี้ดื้อ
โดยโดยอันชื่อหยังนะบ่เสียงลืมน่ะจอน
ชื่อเฮานี่บ่นวล
ชื่อน้องนวลบ่
โดย
อ๋ออายุ
อายุสิบแปด
สิบแปดปีเอาผัว
โดย <laughs> โพแต่สิบสิบหกพุ่น
เอาผัวสิบหกปี
โดย
<laughs> เออ
เกิดสองพันห้า
โดยอันบ้านพ่อกับแม่น่ะอยู่บ้านเกิดอยู่บ้านใด
อยู่บ้านคูนเชียงโฮมทางเข้าตาดสะโคย
คูนแสงโฮม
ทางเข้าตาดสะโคยอยู่บ้านห้วยพง
อืม อ๋อโดยโดยอืมอันพ่อกับแม่เพิ่นก็อันพ่อกับแม่ก็ยังอยู่พุ่นอยู่นี่เนาะ
โดย
อ๋อ
<laughs> บ่เจ
อยู่ดีมีแรงอยู่ล่ะว่า
โดยอยู่ดีไม่แห้ง
อ๋อ
น้องเขาไปเรียนอยู่เซโปน
โดยโอ้ไอแท้นี่เนาะ
ไอายกลางคืนนอนบ่ได้เลยกลางคืน
อืม
ได้ไอเลยหากแตกเลย
โดย
ศพดำ
อืมๆโอ้เนาะพี่น้องเอ้ยอ่ะมีแต่ว่าใช้ยาตัวนั้นลองทาเบิ่งเด้อล่ะเด้อทาให้ลูกเจ้าแล้วก็กับอาบน้ำอาบในเนี่ยเนาะฮะแล้วก็ข้าวต้มขนมเนาะ
โดย โดย โดย
เอาไว้กินเด้อ
<laughs>
พี่น้องเอ้ยแวะมาเยี่ยมอัปเดตเบิ่งก่อนสิเดินทางกลับบ้าน
เออ
สิเดินทางมื้อนี้แหละ
อ่าอายนอนอยู่เสแดนเมื่อวานนี้
แม่นเมื่อวานนี้ขึ้นมาชายแดนพี่อ่าแต่ว่ามื้อนี้สิเดินทางกลับก่อนบัดนี้กลับเซโนพู้นแหละ
โดย
ไปสวรรค์ก่อนแต่ว่าอ้ายขึ้นมาเรื่อยอยู่ดอก
โดย
อืมก็ขึ้นอยู่กับหน้างานว่าทางมีบ่มีแนวแจกเครื่องของก็สิขึ้นมา
โดย
อืมเออๆมื้อนี้นั่นหยุดมื้อนี้เนาะบ่ได้ไปไสมื้อนี้เนาะ
บ่เฮาก็เป็นไข้คือกันเฮาก็ตื่นนอน
อ้าวช่างว่าแท้นี่เนาะแม่ก็เป็นไข้
<laughs> เป็นไข้อยู่นำอยู่นำพ่อเมื่อกี้นี่
เออ
หนาว นอนตูผ้าห่มอยู่เรือน
โดยโดยแม่นแหละนี่เนาะเริ่มอากาศก็เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วเนาะ
โดย
มันสิเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วเด้พี่น้องเอ้ยผ้าห่มผ้าแพรนี่ก็อยู่โอ้เนาะโดยโดยเอามีตู้อยู่เทิงเรือนพุ่นเนาะ
โดย
นอนอยู่นี่ในหลังนี่นะเนาะอืมโดยฮะซะโอเคเด้อซะเด้ออยู่ดีมีแรงบัดนี้เนาะบ่เสียง
โดย โดยขอบใจอ้ายหลายๆ
อ่ากลับก่อนบัดนี้เนาะ
โดย
โดยโดยฮะพี่น้องเอ้ยพุ่นแหละคันว่ามีโอกาสขึ้นมารอบหน้ารอบในเด้อสิแวะเวียนๆมาเยี่ยมมายามเนาะ
โดย โดย
โดยโดยอ่ะตามนั้นแหละเนาะ
โดย
โดยโดยอ่ะสบายดีทั้งพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
ขอบใจ สบายดี
โดยพี่อ้าวอืมอ่านไอเลยเนาะ
อาย
โอเคพี่น้องเอ้ยโอ้ยบ่ได้มียาแก้ไอบ่
บ่
อ้าว
<laughs>
<laughs> พี่น้องเอ้ย
มีแต่อยู่
อืมเดี๋ยวหาซื้อยาแก้ไอให้ลูกนำเนาะ
เลย
อืมๆๆโดยโดย มาบัดนี้พี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นตูบ อ่าเพิ่นห้องตูบ อ่า ไผ่พี่น้องเนาะตูบมันอ่า เวลาเราคลอดลูกแล้วมานั่งอยู่นี่แหละพี่น้องเป็นตูบ โอ้เนาะอ่ะจังไดครับพี่น้องเอ้ยแวะวนเวียนมาเยี่ยมมายาม มาให้กำลังใจครอบครัวเพิ่น อ่าเด้อเนาะยังบ่ทันเซาอยู่พี่น้องตกค่ำคืนมานี่ คันตลอดเนาะแล้วก็เจ็บ
คันไอนะ
ไอน้ำอีกบัดนี้พี่น้องเป็นไข้อีกเนาะ ไอน้ำเป็นไข้น้ำอีก อ่าเนาะพากันพักผ่อนให้เพียงพอ โอ้พี่น้องเอ้ย ไปบัดนี้พี่น้องเนาะบ่เชียงสิเดินทางก่อนได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
ตีนมึน
อ๋อตีนมึนเนาะ โดยโดยอ่ะอยู่ดีมีแห้งสุขกายสบายใจกันเด้อพี่น้องเนาะอ่ะนี่แหละพี่น้องเอ้ยลูกบ้านเพิ่นซานเนาะกะ อ่าเป็น อ๋อโจ้เนาะพี่น้องเอ้ย ข้างล่างกับมีแต่พื้นเนาะเต็มอยู่ อืม ไปโอเคเด้อไม่ตู้เฮากลับก่อนเด้อ โดยโดยนี่แหละก็ต้มขนมเด้อเพราะว่าเฮาสิเดินทางกลับบ้านในพุ่นน่ะรอบหลาดน้ำในเด้อ
เจ้า
เพิ่นว่าขึ้นมาสิแวะวนเวียนมาเยี่ยมมายามใหม่เด้อ
เจ้า
โดยโดย
ข้าวหน้าก็
ไปพี่น้อยเนาะฮะจังไดก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง อ่า เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะเข้ามารับมาชมพี่น้องคลิปของบ่เสียงตั้งแต่ ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาให้พี่น้องเนาะ จังไดก็ไปก่อนพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อ